สว,สวัสดีครับผมกัญชัยกําเนิดพลยนะครับวันนี้นะครับผมอยากมาเล่าประสบการณ์ที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเผชิญปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมซึ่งผมเองเนี่ยไม่เคยคิดมาก่อนนะครับว่าแชมพูสระผมเนี่ยจะมีส่วนเกี่ยวข้องได้เหมือนกันผมเองเคยใช้แชมพูสระผมซึ่งอาจจะมีส่วนประกอบของส,สารเคมีต่างๆมากมายนะครับที่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทําให้ผมนั้นขาดุดร่วงได้ไม่ว่าจะเป็นตอนสระผมหรือแม้กระทั่งตอนที่หวีผมก็เหมือนกันนะฮะซึ่งแน่นอนครับว่าสาเหตุเนี่ยนะฮะมันเกิดมาจาก หนังศีรษะของเราเนี่ยแหละฮะที่มันสกรปรกครับคุณผู้ชมครับทั้งจากการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของสารเคมีไม่ว่าจะเป็นเจลผลิตภัณฑ์ใส่ผมต่างๆนานๆนะฮะจนกระทั่งได้มาเจอไลโอเนี่ยครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยลดการขาดหลุดรุ่ของเส้นผมบอกได้เลยนะครับว่าไลโอนั้นตอบโจทย์ผมมากๆนะครับทีนี้ไลโอเนี่ยนะฮะจะใช้ยังไงมี3ขั้นตอนครับขั้นตอนแรกนะฮะก็คือการล้างสิ่งสกปรปกออกจากหนังศีรษะด้วยแชมพูไลโอซะก่อน หลังจากนั้นครับช่วยบำรุงเส้นผมด้วยครีมลวดผมสิ่งที่ได้ก็คือรู้สึกได้เลยว่าผมเนี่ยขาดร่วงน้อยลงนะครับและเราก็รู้สึกมั่นใจขึ้นนะครับทีนี้ในเรื่องของการทําให้ผมนั้นดูหนาขึ้นนะครับก็ต้องตัวนี้เลยครับไลโอแฮร์โทนิคนะครับที่มีส่วนประกอบหลักมาจากสารสกัดต้นอ่อนถั่วลันเต่านะครับมีสารสกัดจากว่านหางจระเข้สารสกัดจากใบมาร์เบอรี่นะฮะสารสกัดอัญชันและก็สารสกัดจากรากโสมนะครับวิธีใช้ง่ายนิดเดียวฮะ พ่นบนหนังศีรษะของเราได้เลยนะครับสามารถใช้ตอนหลังสระผมเสร็จหรือฉีดระหว่างวันก็ได้เหมือนกันกัรชัยกำเนิดพลอยไลโอกำเนิดผม